สถาบันการศึกษาดังแห่งย่านร่มเกล้าที่นี่เป็นทีมเดียวในประเทศที่ส่งแข่งขันฟุตบอลทุกรายการของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั่นทำให้พวกเขามีทรัพยากรนักศึกษาที่พร้อมจะรองรับทีมอยู่ตลอดเวลาจากการที่พวกเขามีทีมฟุตบอลอาชีพชั้นนำในระดับไทยลีก 3 แต่ผลงานในศึก ChangUChampionCup ปีที่ผ่านมาพลพรรคสิงห์ร่มเกล้ากลับต้องจอดป้ายแค่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเมื่อพ่ายให้กับคู่ปรับสำคัญอย่างมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพชนิดที่พวกเขายิงประตูไม่ได้เลยนั่นทำให้ปีนี้ภายใต้การทำงานของโค้ชโป้งกฤษสิงห์ปรีชากุนซือผู้คร่ำวอดกับการทำทีมฟุตบอลระดับมหาวิทยาลัยเข้ามาโดยใช้วิธีการผสมผสานผู้เล่นเดิมและแข้งน้องใหม่ที่เข้ามาหลอมรวมกันเป็นหนึ่งในรายการนี้ซึ่งผู้เล่นหลายรายได้รับโอกาสลงสนามทั้งในระดับไทยลีก 3 กับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตและอีกบางส่วนกับร่มเกล้ายูไนเต็ดทีมน้องที่มีดีกรีเป็นแชมป์ไทยแลนด์อเมเจอร์ลีกโซนกรุงเทพเมื่อปีที่ผ่านมาอาทิอภิวัฒน์ชูไพร อริยะโทแก้ว สุภวิทย์เอี้ยงกลับ สนธยาโทธรรม เป็นต้น น่าสนใจครับ โดยขุมกำลังที่ผ่านสมรภูมิลีกอาชีพ จะพาพลพรรคสิงห์ร่มเกล้าไปได้ดีแค่ไหน ในเวที ChangUChampionCup รอบนี้